ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบล็อกฟุตนะ เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะ ตอนนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะ นี่เป็นไง นี่ แล้วก็จุ๊บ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 ตายเลยอ่ะ โคตรจ้าบเลยนะ ไปไป นี่ เก่งนะ เห็นแบบนี้ไม่ใช่ตะไม่ใช่กากๆนะ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไง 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 นี่ นี่ระเบิดมาสิ มาสิ ตรงเนี้ยเราจะดี ดี ความชำนาญนี้สามสามแล้ว นี่ ดี ความชำนาญ คูณแปด มา โอ้ my god ไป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  ตูม ระเบิดนะครับ นี่ ตาย นี่แหละ <laughs> เท่มากเลยนะ เออ หลุดน้ำไปละ ก็จะใช้ตรงนี้เยอะหน่อยนะ เพราะอันนี้มันเทพ ดูสิ ใช้ขนาดไหน เอาไปนี่ นี่ก็สามารถ นี่ก็มา ความชำ <coughs> ก็จะไประเบิดอันนี้กันนะ เราเราขอปีนหน่อยนะ ไปดูกันนะ มีอะไรในนี้เปล่า ไม่มีอะไร เราก็จะระเบิดนะทุกคน <laughs> มาเด้ มาเด้ นี่ มาเด้ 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 level up level หกสิบเอ็ด พลังโจมตีระยะประชิดโว้ เยอะอยู่ ดูกันนะว่าเรามีกี่ลูกนี่เราก็มีผลพาด้วยนะโอ้เก้าสิบเก้าวัน แล้วนะ นี่ อีกสาม นะ โอ้ นี่นะ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ ฮะ แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะเข้ามาแล้วนะทุกคน มาแล้ว ตูม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ สวย โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนมันค้าง นี่นะเราก็กลับเข้ามาอยู่ในเกมใหม่แล้วนะ อ่าเป็นตอนเช้าแล้วนะ คนนี้ก็เออค้าง ค้างนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ นี่นะก็เขาก็เข้ามาแล้วนะ ก็เออ โบ๊ทเดินเร็วมากเลยอ่ะ อืม เปิดหน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้ my god อ่ะ ว้าว ไปดูกันเลยนะ เราจะฟาร์มได้กี่ตัว ปาม ระเบิด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นซูบ้าตัวยีราฟกันเนาะ
โอ้หล่น
ก็คือไม่มีใครขอเพราะว่าเราอยากเล่นเองแล้วก็จะมา เล่นแบบโซโล่นะทุกคน ก็คือรอบที่แล้วอะก็คือรีวิวครั้งที่แล้วใช่ปะก็ รู้สึกว่าเล่นตัวยีราฟแล้วถูกใจก็เลยจะมาเล่นอีกนะทุกคน เพราะว่ามันบวกเยอะดี เล่นตัวนี้แล้วมันบวกเยอะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันยังเวลน้อยอยู่ทุกคน ถ้าเราเอายิ่งเอาเวลนะมันยิ่งบวกน้อย
อื
ก็เหมือนแบบ
ม
อัพเวลแล้วทำให้เราแบบ เล่นเก่งขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ ถือว่าเออเราเก่งขึ้น เขาก็เลยบวก เราน้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาเล่นเรานะ เขาอย่ามายุ่งกับเรา ตูมทีเดียวได้สองตัว ทีเดียว ตูมไปแล้ววุ้ย หุยหุยหุย หุยเขาจ้องจะเล่นคุณ ช่วยด้วยเรามีอุปกรณ์แค่อันเดียว
โอ้ ย
โอเค
นี่แดง
มาแล้วไปแล้วจ้า เร็วแล้ว อย่ามายุ่งเด้อ
จะไปหาตัว
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งดิอย่ายุ่งดิ อยู่กันเกเรได้ปะ
โอเคมาถึงแล้วฟันฟันฟัน นี่ มาแล้ววู้ เรามีหูกระต่ายอยู่ด้านบนด้วย <laughs> เห็นไหม
โอ้ย เขาเท่าไหร่เนี่ย
นี่
สิบสองว้าวว้าวถูกใจ
โว้
ไปเล่นห้าคนนะอ่า
อื มโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมให้อีกรอบนี้ก็คือรอบนี้เป็นรอบแถมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นห้าคนกัน
โคตรเทพ เลยอะ
ซึ่งตัวยีราฟเหมือนเดิมเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นถูกใจ ก็จะมา หาโค้ดนะจ๊ เราต้องอยู่กับฉัน ฉันต้องได้ของบอส ฉันต้องการ
เอ้าหายไปไหน
เพราะว่าตอนนี้เราจะไปละ
หายไปไหน
จระเข้จะมาว่ายในลาวาเลย
หายไปไหนอ่ะ
อยากขโมยเด้อ
อ้าวหายไปแล้วนะทุกคนเก๊ะ
อยากขโมยเด้อ ตัวเรานะ ขอเออขอเออไอ้ระเบิดอะ โอ้ย บอสเอ้ยบอสทำเราเสียเลือดอีกแล้ว ลองเดินเข้ามาในลาวาสินะ ตายเลยแหละ เราโยนระเบิดน้ำก็พอ
เอ้ย
ระเบิดเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้
ของดีมากเลย
ให้เราตายในน้ำเนี่ยแหละ จระเข้ก็อย่าเลย โอ้ย จะเอาอะไรจากเรา เราก็แค่ยีราฟที่เก่งๆกัน
เอ้ย
มองเสียเลือดแล้วนะ วิ่ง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  โอ้ย ไม่มีเลือดแล้ว
อืม
เราอยากตายเลย มาเร็วเรายอมแล้วเรายอมแล้วเรายอมแล้วอย่ามายุ่งกับเรา เร็วเร็วเรียกไปก่อน เรียกไปก่อนต้องจะฆ่าเรา น่ากลัวมากเลยแต่ละตัว
ไปตัวไหนดีแล้วก่อนตัวนู่นนู่นนู่นดี
มันออกมา เออช่วยด้วย
ไหนดี
เร็วไฟอะไฟเร็วเร็วเร็วเออนั่นแหละอย่าไปยุ่งกับเราอย่าไปยุ่งเออโอ้โหไป เร็ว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 พี่
ไปตรงนู้นก็แล้วกันนะ
เร็วเร็วเร็วมันไม่ไหวเลยเนี่ย เร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบ ตายอย่างนั้น โอ้โห โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยตายโอ้ยนิดเดียวอ่ะ เจ็บใจ มาเรามาเล่นห้าคนกัน โอเค รอสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
มาเร็ว
ไปถึงแล้วก็
อื
กดฟาดด้วยเมื่อกี้
ม ไม่แบบนี้ก็ไปอยู่นะที่เราอ่ะ
เห็นมี ใช้เท้าเตะด้วย
อืม
เดี๋ยวดูนะ
ทุกคนก็คือ
บอกเมื่อกี้ขาแบบงอเลย
ใช้เป็นหูฟังใช่ไหมแล้วหูฟังที่เราใช้ประจำมันหาย เราก็เลยต้อง เปลี่ยนมาใช้เป็นโทรศัพท์แหละ ตัวเนี้ย โอเค ก็สำหรับเสียงโทรศัพท์มันก็อาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นนะทุกคน ว้าว ได้มากันแล้วธนูธนู
เหรอ
อยู่ไหนเอ่ย ว้าว ตูมตามปลาเฮืมเลย โอ้ไอเต่าไอเต่าตายแน่ไอเต่าอย่ามาอยู่ตรงนี้ เออแตกตุยเลย เธอต้องการอะไรอ่ะ โอ้ เวิร์ก นี่ได้อีกหลายตัวจริงป่ะ ดูดีดูไอแพนด้า ไอแพนด้าอยากคุยอ่ะ เรียบร้อย ว้าว
ก็จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะ
บวกเลือดไปอีก
จิ๊บ นี่เป็นไง
ขอให้ได้แบบไอ้กล่อง
แกต้องตาย
เยอะ
เป็นไง
กล่องที่มันเป็นเพิ่มเลือดอะเพิ่มเลือดเพิ่ม
ขี้เกียจ ใช้อันนี้ไปได้ไหม
บวกเยอะๆไปเลยโอ้ย
อ่ะตรงละไป
มีบวกเพิ่มไม่ได้อีกแล้วอืมเสียดาย เสียดายจัง อืม บวกเพิ่มไม่ได้แล้วเหรอ ช่างมันเถอะเนาะ แบบเพื่อเราแบบตายอะไรเงี้ย
อืม
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยไปแล้วอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ ใจใจร้อน
เออดีแน่
ไม่ดีใจเราบอกทั้งสิบห้า บอกเยอะกว่าเล่นแบบโซโล่อีกอะ โอ้พี่ แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว โอ้ย ดีใจนะว่าไป บวกเพิ่มตั้งสองอันนะคิดดูดิ
มันต้องจอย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 อะ
มันเหลืออีกแค่ตัวเดียวอ่ะเห็นไหม เราต้องฆ่าเหลืออีกตัวเดียวอ่ะ มันจะเป็นใครนะที่บอก
ไอเป็ดใคร
เขาอยู่ไหน
จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
มันต้องอยู่ไหน มันต้องเจอบ้างปะ
เป็นไงล่ะ
คือมันจะไม่เจอเลยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
เจ้าบอสดูด
ก็เหลืออีกตัวเดียว ใช่ไหม ทีมเรามีห้าคนมันเหลือตัวเดียว ใช่ เอาเรียบร้อยตายแล้วเขาตายแล้ว เราฆ่าไปหนึ่งตัว แต่เราก็บวกเยอะอยู่ บวกเท่าไหร่ โอ้ย เยอะมาก เยอะมากเลยสิไม่เคยเล่นได้เยอะขนาดนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
กด subscribe ให้
มาดูกันนะว่าเราจะ
ช่อง Hi Bell ด้วยนะทุกคน
ฆ่าบอสได้ไหมนะแต่เรา
ก็คลิปหน้าเรา
จะไม่อยู่ด้านบนนะเราจะอยู่ด้านล่างนะ
จะมาเล่นเกมอะไรแมปอะไร
นะ
ก็รอติดตามกันด้วยนะ
ขึ้นด้านบนหน่อยวะขึ้นไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ขอไปกันก่อน
ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ไปขึ้น เฮ้ยมีอะไรเฮ้ยกล่องดำ พร้อมเปิด โอ้โห มาเยอะเกิน นี่ระเบิดโอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว ไม่ต้องตายไม่ต้องตาย นี่ หนึ่งนัดเฮ้ย นี
โอ่้ย ไปไปดีเลย เสียงดัง
อืม <laughs>
รีวิวสกินในซูบ้า ลืมบอกอีก
โทษทีนะทุกคน ก็จะใช้ กระสุนยิงนะ
แบกเล่นให้ดู
จะ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อืมต้อง อืม นี่ระเบิด <coughs> นี่ระเบิดตูมจูจูจูเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเกือบตาย ตีนะอ่ะ ว้าวช่วยด้วยนะทุกคนลิงฆ่าเรานะ
อืม
อ้าช่วยด้วยช่วยด้วย เจ็บ
อืม อืมความคิดเป็นเล็ก
เจ็บเจ็บเจ็บโอเค
ราดเลยค่ะ
พ้นความเจ็บพ้นความทุกข์มาแล้ว
กินก็เลย
ใครมันแย่งมา รู้ดิแย่งเรียบกันเพียบ
มีมี
เอายามากินใช่ไหม
ตัวหนึ่ง
อาจจะมีเสียงรบกวน
มีน้ำมูกใช่ไหม
ไม่มี
ต่อยเลยเมื่อกี้บอกมี
ง่าย โอ้ โอ้ เขาโจมตีคนแรง เราไปก่อนแรกดีกว่านะ
ว่าตัวยีราฟ
ก็จะไปดูกันนะ จะมี นี่ระเบิดยิง โอ้ย เราก็เก่งเลยอะ ยังไงอะ เอ็นแล้วมันก็เก่งซะด้วย จะทำยังไง ที่อยากเล่นจริงก็มาเล่นได้นะนี่แน่ ใครมีผลอะไรก็ช่วยเม้นมาหน่อยนะ ก็อืม นี่นะ เราจะปิดท้ายด้วยการฆ่าบอสนะ อ่า ตอนท้ายนะ มา วอนมัน ต้องไปเออนี่ ตู ระเบิด เอ้าเขาตายกันไปแล้ว อืม หน่วยนั้นนี่เอาเอาขึ้นไม่ได้สักทีนะ ชิบหมูขึ้นไม่ได้อีกแล้ว อืม ออกไม่ได้ใช่ไหม โอเค ออกได้แล้วนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย